สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สะพานมรณะ ค่ำคืนวันศุกร์ในเดือนตุลาคม เมฆครึ้มบดบังแสงจันทร์จนทั่วเมืองเหมือนถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกสีเทา เสียงรถยนต์ที่แล่นผ่านบนถนนใหญ่แว่วมาเป็นระยะระยะ เม้นท์เล็กๆย่านรังสิตกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความคึกคักของกลุ่มเพื่อนทั้งหมดห้าคน เอาเอาเอากินให้หมดเว้ย พรุ่งนี้เราเดินทางกันแต่เช้านะเว้ยพวกมึง เสียงภาคินหรือที่เพื่อนๆเรียกว่าคิน เอ่ยขึ้น พร้อมยกกับแก้วและชนกับเพื่อนๆ บนโต๊ะไม้กลมๆในห้องเช่าที่มีทั้งขนมขบเคี้ยว น้ำและโน้ตบุ๊กที่เปิดแผนการเดินทางค้างไว้ หน้าจอแสดงภาพถ่ายสะพานเก่าแก่ที่ทอดยาวข้ามแม่น้ำสายหนึ่งและหุบเขาทางจังหวัดเหนือ มันคือเป้าหมายของทริปนี้ เฮ้ย สะพานนี้เขาเรียกกันว่าอะไรนะ มิก เพื่อนร่างสูงผอม ถามพลางจ้องจอภาพในคอม อ๋อ สะพานร้อย คินตอบด้วยน้ำเสียงกึ่งล้อเลียนแต่คนแถวๆนั้นเรียกกันอีกว่าสะพานมรณะว่ะ ทุกคนหัวเราะแห้งๆ ยกเว้นพิมพ์ หญิงสาวผมยาวสลวยที่เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่ม เธอกลับคิ้วขมวดเล็กน้อย ชื่อแบบนี้มันไม่น่าไปเที่ยวเลยนะ แค่ฟังก็หลอนแล้ว พิมพ์พูดพลางๆ แล้วกอดแขนตัวเอง เอาน่า มันก็แค่ตำนาน เขาว่ากันว่าช่วงสงครามโลก มีคนถูกบังคับให้สร้างสะพานนี้ แล้วก็หายกันไป โอ้เพื่อนอีกคนที่ชอบหาข้อมูล เล่าเสริม แถวๆนั้นคนแก่ๆเล่าว่าตอนเด็กๆมักจะมีเสียงกรีดร้องมาจากกลางสะพานนะ อู้ กูชอบเลยว่ะ เรื่องแบบนี้มันน่าสนุกแฮะ บอม เพื่อนร่างท้วมที่มักชอบเล่นมุกตลกตลอด เขายกแก้วกระดกลงคอเหมือนไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับเขา ส่วนคิมได้ยิ้มมุมปาก เขาเป็นหัวโจกของกลุ่มเสมอ ทริปนี้ก็เช่นกัน เอาไงล่ะพวก ใครไม่กล้าไปก็อยู่บ้านไปซะ เฮ้ย ไปดิ ไปดิ เสียงพร้อมกัน ทั้งห้าคนในกลุ่ม ยกเว้นพิมพ์ที่ลังเล แต่เธอก็ไม่อยากให้เพื่อนๆมองว่าอ่อนแอ จึงพยักหน้าตอบไปว่า ก็ได้ แต่ถ้าเจออะไรจริงๆ พวกแกต้องปกป้องฉันนะ และในเช้าวันถัดมา ฟ้าครึ้มตั้งแต่ยังไม่แปดโมง รถเก๋งคันเก่าที่พวกเขาเช่ามาจอดอยู่หน้าหอพัก พวกเขาเก็บสัมภาระลงท้ายรถ มีทั้งเต็นท์ ถุงนอน อาหารแห้ง และเครื่องดื่ม ก่อนที่จะออกเดินทาง ถนนสายเอเชียทอดยาวไกล เสียงเพลงจากลำโพงในรถเปิดคลอเบาๆ สลับกับเสียงหัวเราะตอบโต้กันไปมา มิกเป็นคนขับรถ ส่วนคิมนั่งข้างๆ คอยเปิดแผนที่ ส่วนที่เหลือนั่งแถวหลังก็คุยกันไปแบบเรื่อยเปื่อย และเวลาผ่านไปจนบ่าย รถเก๋งได้เลี้ยวออกจากถนนเส้นหลักเข้าสู่เส้นทางเล็กๆ ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าสีเขียวครึ้ม ถนนแคบลงและเงียบสงัดขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยมึง ทำไมแม่งดูหลอนๆจังวะ บอมเอ่ยขึ้นพลางมองออกไปรอบๆหน้าต่าง ก็แถวนี้มันแทบไม่มีคนอยู่เลยนี่หว่า โจ้ตอบ ยิ่งใกล้สะพานก็ยิ่งร้างไงมึง ส่วนพิมพ์นั่งกอดกระเป๋าแน่นความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ค่อยๆก่อตัวขึ้นตั้งแต่รถเข้ามาในเขตป่านี้ ต้นไม้สูงใหญ่ที่บดบังแสงอาทิตย์จนกลายเป็นเงามืด หลังจากขับมาเกือบชั่วโมง พวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ บ้านไม้เก่าๆเรียงรายอยู่แค่ไม่กี่หลัง ถนนดินแดงเต็มไปด้วยฝุ่น พอรถจอด ชาวบ้านบางคนก็หันมามองอย่างสงสัย เออมึง เดี๋ยวกูไปถามทางก่อน คินได้ลงจากรถแล้วเดินไปหาชายแก่ที่นั่งอยู่หน้าบ้าน คุณลุงครับ ทางไปสะพานมรณะไปทางไหนครับ ชายแก่ได้เงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยริ้วรอยและความเศร้า เขานั่งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบว่า พวกเอ็งจะไปทำไมวะสะพานนั่น มันไม่ใช่ที่เที่ยวนะเว้ย คิมได้ตอบไปว่า พวกผมก็แค่อยากไปถ่ายรูปนะครับ เห็นว่าที่นั่นเป็นที่ดัง ลุงได้ส่ายหัวช้าๆ สะพานนั่นมีแต่ความตาย ถ้าอยากกลับบ้านอย่างปลอดภัย ก็หันหัวรถกลับไปซะ คินได้หัวเราะเบาๆ แล้วก็พูดว่าขอบคุณครับลุง ก่อนเดินทางกลับมาที่รถ เป็นไงบ้างวะ โจ้ถาม ก็แค่ลุงแก่ๆเพี้ยนๆ ห้ามนั่นห้ามนี่แหละ คินตอบเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่คำพูดของชายแก่กลับฝังแน่นในใจพิมพ์ มีแต่ความตาย พวกเขาได้ขับรถไปต่อจนถึงปากทางที่นำสู่สะพาน รถจอดไว้ริมทาง เพราะถนนมันแคบเกินไป ต้องเดินเท้าไปเท่านั้น รถไม่สามารถสัญจรได้ ป่ารอบๆเงียบกริบ มีเสียงแค่ลมพัดใบไม้ไหว และเสียงฝีเท้าเหยียบดินและหญ้าแห้งที่ดังขึ้นเป็นจังหวะ ทุกก้าวเหมือนทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็มองเห็น สะพานเก่าแก่ทอดยาวเหนือแม่น้ำ สร้างจากไม้ผุร่อนกับเหล็กที่ขึ้นสนิม สายน้ำเบื้องล่างเชี่ยวกราก เสียงน้ำกระทบตอไม้ดังก้อง บนสะพานเต็มไปด้วยร่องรอยเก่าแก่ เหมือนเคยมีใครนับไม่ถ้วนเดินผ่านและไม่เคยกลับมาจากที่นี่เลย โห ของจริงแม่งหลอนกว่าในเน็ตอีกอะ มิกได้พึมพำ เจ๋งว่ะ บอมตะโกน เอากล้องขึ้นมาเลย กูจะลงสตอรี่ ทุกคนหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป ยกเว้นพิมพ์ที่ยืนลังเล เธอมองไปที่ปลายสะพาน เหมือนจะเห็นเงาคนยืนอยู่สลัวๆ แต่พอกระพริบตาภาพนั้นก็ได้หายไป พิมพ์ มัวทำอะไรอยู่ มาถ่ายรูปดิ คินได้เรียกพิมพ์ พิมพ์ได้สูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนก้าวขึ้นสะพานตามเพื่อนๆไป ใต้ฝ่าเท้าไม้ได้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าด ราวกับสะพานกำลังครางในความเจ็บปวด เมื่อเดินถึงกลางสะพาน ลมแรงก็พัดวูบปะทะหน้า อากาศเย็นระเยือกขึ้นอย่างเฉียบพลัน ทุกคนได้หยุดชะงัก มองน้ำด้านล่างที่ไหลเชี่ยว โจ้ได้ยกกล้องขึ้นมาถ่าย แต่จู่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เฮ้ย ทำไมในกล้องมันมืดเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นเลยวะ เขาได้หันกล้องไปมุมของสะพาน แต่เมื่อทุกคนมองไปตามก็ไม่เห็นอะไร อย่ามาเล่นมุกเลยไอ้โจ้ กูไม่ได้ล้อจริงๆ เสียงโจ้ได้สั่นเครือ จากนั้นพิมพ์ตัวสั่นทันที เพราะสิ่งที่โจ้พูดเหมือนตรงกับสิ่งที่เธอเห็นก่อนหน้านั้น จากนั้นคินได้หัวเราะ เฮ้อ ใจเย็นๆ อย่าทำตัวหลอน เดี๋ยวหมดสนุก แต่แล้วเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากใต้สะพาน เสียงเหมือนกับคนหลายสิบคนกำลังร้องโหยหวน สอดขึ้นมาพร้อมกับเสียงลม ทุกคนได้หยุดนิ่ง ส่วนมิกที่กำลังถือไฟฉายได้ส่องไปยังท้องน้ำด้านล่าง หน้าของเขาได้ซีดเผือดพวกมึง เห็นไหม เสียงเขาเบาจนแทบจะเป็นแบบกระซิบ ส่วนทุกคนนั้นได้กรูกันไปมองตามทิศทางที่ไฟฉายส่องร่องน้ำเชี่ยวกรากที่กระโชกโขดหินนั้นเป็นว่ามีเงาคล้ายหลายร่างลอยผุดขึ้นมาก่อนที่จะจมหายไป ทุกคนร้องเสียงโหยหวนเหมือนดังขึ้นมาจากปากช่องร่างเหล่านั้น แม่งเอ้ยอย่าบอกนะ โจ้ได้กัดฟัน ทันใดนั้นไฟฉายก็ดับพรึบ เฮ้ย ดับทำไมวะ บอมตะโกนลั่น ลมหนาววูบเข้ามาอีกครั้ง ส่วนคินนั้นได้รีบหยิบไฟแช็กออกมา เปิดเปลวไฟเล็กๆ ส่องแทนแสงสว่าง ดวงตาของทุกคนสะท้อนเปลวไฟเล็กน้อย ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากปลายสะพานอีกครั้ง ไม่ใช่ฝีเท้าของพวกเขา เพราะทุกคนยืนอยู่ตรงกลางสะพานแล้ว ใครวะ มิกเสียงสั่น พิมพ์จับแขนคินแน่น จนเล็บแทบจะจิกเข้าไป เธอสั่นไปทั้งตัว บอกกูทีว่าไม่ใช่คนจริงๆ ที่กำลังเดินเข้ามา เสียงฝีเท้านั้นกลับเข้ามาเรื่อยๆ แต่กลับไม่มีเงาใดๆปรากฏเลย เปลวไฟเหมือนเสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่ไม่มีร่างกาย เฮ้ย กูว่าแม่งรีบกลับกันเถอะ โจ้ได้เอ่ยเสียงดัง ส่วนคินที่แม้จะพยายามทำใจแข็ง แต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาได้ซีดลงอย่างชัดเจน โอเค กลับกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่ำกว่านี้จะลำบากว่ะ ทุกคนรีบเดินกลับไปยังฝั่งที่จอดรถ แต่สะพานที่เคยมาไม่ถึงสิบห้านาทีกลับดูยาวผิดปกติ จากนั้นสะพานได้ส่งเสียงอีดอาร์ดหนักขึ้นทุกย่างก้าวราวกับสะพานนี้กำลังจะหักโค่นลงทุกเมื่อ เร็วสิวะพวกมึง บอมตะโกนพลางวิ่งนำหน้าไป ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ยังไม่ถึงหกโมงเย็น แสงสุดท้ายของวันค่อยๆจางหายไป กลายเป็นความมืดปกคลุมทั่วป่า คืนนี้เราจะกางเต็นท์ตรงไหนดีวะ โจ้ถามขณะที่มองไปรอบๆ กูว่าริมน้ำตรงราวนั่นน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมานั่งถ่ายรูปแล้วก็กลับ จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันกางเต็นท์สามหลังบนลานดินใกล้ไม้ จุดกองไฟเล็กๆ และนั่งล้อมวงกัน ความรู้สึกหลอนที่เจอเมื่อครู่ยังไม่ทันจางหาย แต่แอลกอฮอล์และเสียงหัวเราะของเพื่อนทำให้บรรยากาศค่อยๆผ่อนคลายลง กูยังไม่ลืมเลยนะ ไอ้เสียงโหยๆ ตอนอยู่กลางสะพานน่ะ มิกได้เอ่ยเบาๆ ช่างแม่งเถอะ มันก็แค่เสียงลมกับเสียงน้ำที่มันก้องกระทบกัน บอมพยายามหาเหตุผล ถ้าคนเขาเสียไปจริงๆ จะมาหลอกหลอนพวกเราทำไมวะ แต่กูเห็นจริงๆนะว่ามีเงาคน โจ้ยืนยันด้วยสีหน้าของเขาเคร่งเครียดจนบอมไม่กล้าจะเถียงต่อ ส่วนพิมพ์ได้นั่งเงียบมาตลอด ดวงตาของเธอได้เหม่อลอยไปที่สะพานจนแทบมองอะไรไม่เห็น แต่เหมือนว่ามีเงาร่างบางๆยืนอยู่ตรงนั้น เธอหันหน้าหนีทันที กอดแขนตัวเองแน่น และในค่ำคืนนั้น เสียงแมลงป่าดังระงมทั่วบริเวณ ขณะที่พวกเขานอนอยู่ในเต็นท์ แต่พิมพ์กลับนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงฝีเท้ารอบๆ เดินเป็นระยะ แม้ไม่มีใครเดินวนอยู่รอบเต็นท์ ตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นเพื่อนของเธอ แต่เมื่อเธอแหวกผ้าออกมาดูรอบๆกองไฟกลับไม่พบใครเลย ทุกคนยังนอนอยู่ในเต็นท์ของตัวเอง เสียงฝีเท้ายังคงดังใกล้ๆ พิมพ์หายใจติดขัดใจเต้นแรง เธอรีบดึงซิปของเต็นท์แล้วปิดแล้วเอาผ้าห่มคลุมโปงสวดมนต์ในใจไม่หยุดขณะที่เผลอหลับไป รุ่งเช้าเสียงนกร้องปลุกพวกเขาให้ตื่นทีละคน บรรยากาศเหมือนกลับมาปกติ แต่พิมพ์กลับยังคงมีสีหน้าที่หมองหม่น พิมพ์ มึงเป็นไรเปล่าวะ หน้าดูไม่ดีเลย มิกถาม เมื่อคืนกูได้ยินเสียงคนเดินรอบๆเต็นท์น่ะ พิมพ์ได้ตอบเสียงแผ่ว แต่ไม่มีใครลุกออกมาเลยใช่ไหม ทุกคนหันมามองหน้ากันเองแล้วส่ายหัว ไม่มีนะ กูนอนกันทั้งคืนเลย คินได้หัวเราะแห้งๆ สงสัยมึงฝันไปละมั้งพิมพ์ แต่สายตาของพิมพ์บ่งบอกว่าเธอไม่ได้ฝัน หลังเก็บสัมภาระ พวกเขาตัดสินใจเดินไปที่สะพานนั่นอีกครั้ง เพื่อถ่ายรูปตอนเช้าให้ชัดๆ แต่เมื่อไปถึง สิ่งที่เห็นกลับให้ทำทุกคนพูดไม่ออก บนราวสะพานมีรอยเปื้อนสีน้ำตาลคล้ำเป็นแนวยาว เหมือนรอยเลือดแห้งๆ ที่ติดเกาะอยู่ เมื่อวานไม่มีนี่หว่า เสียงโจ้ได้พูดขึ้น บอมกลืนน้ำลายดัง เฮ้ย มึงว่าใครมาทำไว้วะ คินยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาเขาแข็งร้าว แต่ในใจกลับสั่นสะท้าน ไม่รู้เว้ย แต่กูอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พิมพ์ได้ร้องเสียงหลง คิน พอเหอะ กลับบ้านเถอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แต่คินได้ขับหันไปมองปลายสะพาน ดวงตาของเขาเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูด เขาก้าวไปที่บนสะพานอีกครั้ง โดยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของใครๆ ทุกคนได้มองตามและสิ่งที่ปรากฏขึ้นตรงปลายสะพานนั่นก็คือ ร่างเงาดำจำนวนมากยืนเรียงรายเฝ้ามองพวกเขาอย่างไร้ใบหน้า ไอ้คิน มึงลงมาเดี๋ยวนี้ พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง คิมหยุดชะงักกลางสะพาน ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังฝูงเงาราวกับถูกสะกดจิต ความกลัวแทรกเข้ามา แต่ลึกๆกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาต้องเดินต่อไป คิน อย่าไปนะเว้ย โจ้ตะโกนเสียงลั่น บอมกับมิกรีบวิ่งไปดึงแขนคินกลับ แต่สะพานที่เคยมั่นคงกลับสั่นสะท้านรุนแรง ราวกับมีใครเขย่าอยู่ใต้โครงสร้าง แม่งจะพังแล้วเว้ย รีบวิ่งกลับเร็ว มิกตะโกนลั่น พวกเขาพากันกระชากคินให้ถอย แต่คินกลับสะบัดแขนออก กู กูต้องรู้ว่ามันคืออะไร ทันใดนั้นเองเสียงโหยหวนดังระงมขึ้นสะพานรอบๆอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน กับมีหลายคนสิบคนกำลังตะโกนขอชีวิต ช่วยด้วย อย่าทำกู ปล่อยกูไปเถอะ กูไม่อยากอยู่ เสียงเหล่านั้นประสานกันเป็นก้องสะท้อนอยู่ในหัวของทุกคน พิมพ์ได้ทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เธอปิดหูแน่น แต่เสียงยังดังเข้ามา เหมือนดังมาจากข้างในตัวเอง ในที่สุดบอมก็ตัดสินใจใช้แรงทั้งหมดผลักคินให้ล้มลงกับพื้น ก่อนที่สะพานนั่นจะสั่นแรงขึ้นอีก ทุกคนจึงช่วยกันลากคินกลับเข้าฝั่ง ร่างเงาที่ปลายสะพานค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่เบาลงเรื่อยๆ มึงบ้าไปแล้วเหรอวะไอ้คิน โจ้ตะโกนใส่หน้าเพื่อนสนิท เมื่อกี้ถ้าไม่ลากมึงกลับมา มึงคงได้ลงไปนอนอยู่ข้างล่างนั่นแน่ คินได้นั่งนิ่งและไม่ตอบอะไร แววตาของเขายังว่างเปล่า เหมือนยังจมอยู่กับดวงวิญญาณที่สะกดจิตเขา พิมพ์ได้ตบหน้าคินฉากใหญ่ น้ำตาไหลพราก มึงคิดบ้าอะไรอยู่ พวกเรามากับมึงก็เพราะไว้ใจ แต่ถ้ามึงยังทำแบบนี้อยู่ กูจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ คินได้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาของเขากลับมามีประกาย เขามองเพื่อนทุกๆคน ก่อนจะพูดเบาๆว่า กูขอโทษ หลังจากนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด หลังเหตุการณ์นั้นทุกคนค่อยๆเก็บของไปที่รถ ตั้งใจจะออกจากที่นี่ทันที แต่เมื่อสตาร์ทรถเครื่องยนต์กลับไม่ติด เฮ้ยอะไรวะ มิกเป็นคนขับรถ เขาได้บิดกุญแจหลายครั้ง แต่เสียงเครื่องยนต์กลับเงียบสนิท บอมได้ลงไปเปิดฝากระโปรง แต่ยิ่งดูก็ยิ่งงง เมื่อวานขับมาก็ขับได้ปกติ แต่ทำไมวันนี้ถึงเสียเฉยๆเลยวะ โจ้เดินวนรอบๆรถ เหมือนมีใครไม่อยากให้เรากลับเลยวะ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนได้เงียบลง แต่ถ้าหาทางออกไม่ได้ก็ต้องพักในหมู่บ้านนี้ก่อนเหรอวะ มิกเสนอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยให้ช่างมาดู แม้แต่ทุกคนจะไม่อยากอยู่ต่อ แต่มันก็ไม่มีทางเลือก พวกเขาจึงตัดสินใจเดินย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่เจอเมื่อวาน แต่หมู่บ้านนี้กลับดูเงียบผิดปกติ มีเพียงแค่เด็กสองคนสามคนวิ่งเล่นริมทาง แต่พอพวกเขาเห็นกลับหยุดวิ่งแล้ววิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ผู้ใหญ่บางคนก็เพียงแค่เหลือบมองอย่างหวาดระแวงแล้วปิดประตูหนีทันที ในที่สุดพวกเขาก็เจอบ้านไม้หลังหนึ่งที่เปิดร้านเป็นชำเก่าๆ เจ้าของเป็นหญิงชราผิวคล้ำใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอย ยายครับ พวกเราขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ยายชรามองทุกคนด้วยแววตาเคร่งขรึม ก่อนตอบเสียง พวกเอ็งไปที่สะพานนั้นมาหรือ ทุกคนได้สะหยุดงักไปสักครู่ ครับ เราไปดูมาเมื่อเช้าครับ หญิงชราหลับตาส่ายหัวช้าๆ พวกเอ็งไม่น่าทำเลย ที่นั่นไม่ใช่ที่มีคนมีชีวิตควรเหยียบไปด้วยซ้ำ พิมพ์รีบถามยาย ยายหมายความว่ายังไงคะ ที่นั่นเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะคุณยาย หญิงชราหันไปปิดประตูร้านก่อนจะเดินกลับมานั่งใกล้ๆ เหมือนกลัวใครได้ยิน สะพานนั่นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรอก มันคือหลุมศพของวิญญาณนับร้อยพัน น้ำเสียงยายสั่นเครือ เมื่อสมัยสงคราม ทหารบังคับเชลยมาสร้างสะพานนี้ ใครที่ทำงานไม่ไหวก็ถูกทุบตี แล้วก็โยนลงแม่น้ำ บางคนยังไม่ตายก็ถูกโยนลงไปให้จมน้ำต่อหน้าเพื่อน จากนั้นทุกคนได้ตัวชาไปทั้งร่าง เลือดและความแค้นมันยังซึมอยู่ในไม้และเหล็กของสะพานนั่น มันจึงกลายเป็นประตูค้างคาที่ดึงวิญญาณพวกนั้นกลับมาและไปไหนไม่ได้ ใครที่เหยียบสะพาน วิญญาณก็จะมองว่าเป็นพวกเดียวกันที่เคยทรมาน แล้วมันจะไม่ปล่อยให้กลับไปแบบง่ายๆ พิมพ์สีหน้าซีดเผือก เธอแทบร้องไห้อีกครั้ง แล้วเราจะทำยังไงคะยาย เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หญิงชรามองหน้าทุกคนอย่างช้าๆ ก่อนจะตอบประโยคเดียวว่า ถ้าอยากกลับออกไปได้ พวกเอ็งก็ต้องเซ่นไหว้มัน คำว่าเซ่นไหว้ทำให้เพื่อนในกลุ่มห้าคนมองหน้ากันด้วยความสับสน หมายความว่าไงยาย ต้องทำยังไง โจ้ได้ถาม หญิงชราส่ายหน้า ของที่ต้องใช้ไม่ได้หาง่ายๆ และไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำสำเร็จนะ ของอะไรครับ คินได้เร่งถามยาย หญิงชราลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะพูดเสียงเบา เลือดของคนที่เต็มใจสละชีวิตตัวเอง ทุกคนเหมือนถูกฟ้าผ่า คำพูดนั้นบาดลึกเข้าไปในใจ ไม่ ไม่มีทาง กูทำไม่ได้หรอก บอมส่ายหัวอย่างแรง พิมพ์สีหน้าซีดไร้สติ เธอจับแขนคินแน่น เราไปกันเถอะ คิน ถึงตาย อยู่นี่ก็ไม่ทำแบบนั้นหรอก หญิงชราหันไปทางพิมพ์ ดวงตาของเธอเศร้าหม่น หนูไม่เข้าใจ ถ้าไม่เซ่นไหว้ มันก็จะเลือกเองว่าใครจะอยู่ หรือใครจะไป เสียงนั้นยังก้องอยู่ในหัวทุกคนแม้ไม่อาจลบเลือนได้ บรรยากาศในร้านของชำเงียบกริบจนได้ยินเสียงเพียงลมหายใจหอบสั้นๆของพวกเขา พิมพ์กำแขนแน่น มือสั่นส่วนโจ้กุมขมับ เหมือนกำลังหาทางออกจากฝันร้ายนี้ ไม่ กูไม่ยอม ให้มันมาเลือกเรา คินพูดเสียงแข็ง เราต้องพยายามหาทางกลับด้วยตนเอง ไม่ใช่มานั่งรอให้วิญญาณแม่งมาตัดสิน หญิงชราหันมามองเขาด้วยสายตาที่เศร้าลึก หนุ่มเอ้ย หลายคนก่อนหน้าพวกเอ็งก็คิดแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครกลับได้ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆกระแทกลงกลางหัวใจ เย็นวันนั้นพวกเขากลับไปที่ค่ายชั่วคราวริมน้ำ รถของเขายังจอดเงียบสนิทเหมือนเศษเหล็กที่ไร้ค่า ทุกคนแทบไม่พูดอะไรกันอีก แต่ละคนเอาแต่จมอยู่กับความคิด ความกลัว พิมพ์ได้นั่งตัวสั่นอยู่ในเต็นท์ ดวงตาเหม่อมองไปที่เปลวไฟเล็กๆ ข้างนอก เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยตามลม เสียงที่ไม่ใช่เพื่อนของพวกเธอ หนึ่งในพวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่กับเรา หลังจากนั้นพิมพ์สะดุ้งเฮือก เธอรีบแหวกเต็นท์ออกมามองรอบๆ แต่กลับพบว่าคนอื่นๆ ก็นั่งอยู่ในรอบกองไฟเหมือนเดิม ไม่มีใครขยับปากพูดอะไรทั้งนั้น มึงโอเคไหมพิมพ์ โจ้ถาม สีหน้าของเขาก็ซีดไม่แพ้กัน พิมพ์ได้ส่ายหน้า เธอไม่กล้าเล่าความจริงว่าตนได้ยินเสียงอะไร เพราะกลัวเพื่อนๆจะหาว่าเธอเริ่มเสียสติ คืนนั้นทุกคนผลัดกันนั่งเฝ้ากองไฟ เพราะไม่อยากเจอเหตุการณ์เหมือนเมื่อคืนก่อน แต่ถึงอย่างนั้นความหวาดกลัวก็แทรกซึมอยู่ในใจ คินนั่งกอดเข่าอยู่ตรงข้ามกับโจ้ แววตาเขามืดหม่นและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดกูว่ายายแกพูดจริงนะ คินเอ่ยขึ้นเบาๆ โจ้เงยหน้ามอง หมายความว่ายังไงวะ กูหมายถึงเรื่องเซ่นไหว้ ถ้ามันคือวิธีเดียวที่จะออกไปได้จริงๆ เราก็อาจจะต้องเลือก คำพูดยังไม่ทันจบ บอมก็ลุกขึ้นทันที ไอ้คิน อย่าพูดอะไรบ้าๆแบบนั้นนะเว้ย กูไม่ยอมเสียใครทั้งนั้นแหละ แล้วมึงมีวิธีอื่นไหมล่ะ คินตะโกนกลับ รถก็เสีย หมู่บ้านแม่งก็ไม่มองเราด้วยสายตาเหมือนคน แล้วสะพานนั่นแม่งก็ไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ และทันใดนั้นเอง เสียงตึ้ง ดังจากอีกฝั่งของแม่น้ำ ทุกคนหันควับมองไปพร้อมกัน พวกเขาเห็นเงาดำจำนวนมากยืนเรียงบนแถวบนสะพานอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ยืนเฉยๆ แต่ร่างเหล่านั้นเริ่มขยับเดินช้าๆ มาทางที่พวกเขายืนอยู่ มันมาแล้วเว้ย มิกตะโกนลั่น รีบคว้าไฟฉายขึ้นมา แต่กลับไปส่องเพียงแค่ไฟสลัวๆเหมือนมีพลังงานสูบแล้วหายไป หนีเข้าป่าเร็ว คินตะโกนสั่ง พวกเขารีบวิ่งบึ่งเข้าป่าโดยไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าของเงาดำเริ่มตามมาติดๆ ไม่มีเสียงหายใจ ไม่มีเสียงตะโกน มีเพียงเสียงฝีเท้าคำรามที่ดังพิมพ์ได้วิ่งทั้งน้ำตา ร่างกายอ่อนแรงแทบทรุด แต่แรงกลัวทำให้เธอพาตัวเองไปยังข้างหน้า หลังจากที่วิ่งหลบมานาน พวกเขาเองกลับหอบหยุดหายใจใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาดำไม่ได้ตามมาถึง แต่ความเย็นยังคงเกาะกุมทั่วร่างกายพวกเขา เรา เราต้องหาที่อยู่ที่ปลอดภัยกว่านี้ โจ้ได้พูดเสียงสั่น คินหันมองไปรอบๆเพื่อนทุกคน ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีที่ปลอดภัยว่ะ มึงไม่เห็นเหรอ มันตามมาหาเราตลอด ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน มันก็หาเจอ งั้นเราจะทำยังไงวะ บอมได้ตะโกน คินกำหมัดแน่น เราต้องทำพิธีเซ่นไหว้จริงๆ คำพูดนั้นทำให้พิมพ์ร้องไห้ออกมาทันที ไม่ กูไม่อยากทำ ใครจะทำก็ทำ กูไม่ยอม แต่ในใจของแต่ละคนกลับเริ่มสั่นคลอ เพราะความจริงคือไม่มีทางออกใดอยู่นอกจากสิ่งที่ยายแก่พูด คืนนั้นเสียงฝีเท้าได้เดินรอบๆตัวพวกเขาอย่างชัดเจนกว่าทุกครั้ง เงาดำไม่เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆอีกต่อไป แต่เมื่อเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสร่างพวกเขาได้ กรีดร้องกระซิบหัวเราะทุกคนสัมผัสกันได้เป็นความบ้าเกิดเสียสติกันหมด ท่ามกลางความโกลาหล พิมพ์นั้นได้หายตัวไป เมื่อทุกคนรู้ตัวก็ต่างแตกตื่น วิ่งหากันทั่วป่า โจ้เป็นคนแรกที่เจอพิมพ์ เธอยืนอยู่บนสะพานเพียงลำพัง เหม่อมองไปที่สายน้ำที่เชี่ยวไหลอยู่บนด้านล่าง พิมพ์ มึงจะทำอะไรน่ะ ลงมาเดี๋ยวนี้ โจ้ได้ตะโกนสุดเสียง พิมพ์หันมามองด้วยใบหน้าซีดเขียว แววตากลับสงบลงอย่างประหลาด กูว่ามันต้องการกู กูได้ยินเสียงมันเรียกชื่อกูตั้งแต่คืนแรก อย่าพูดแบบนั้น ไม่มีใครที่จะไปจากที่นี่ได้นะเว้ย โจ้รีบวิ่งเข้ามาคว้ามือเธอไว้ ทันใดนั้นสะพานก็สั่นอย่างรุนแรง เงาดำหลายสิบปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน พวกมันชี้นิ้วทั้งหมดไปที่พิมพ์ และส่งเสียงกระซิบดังก้องรอบทิศทาง ใช่ เธอคือคนที่ถูกเลือก
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ